แห่งหนึ่งที่เงียบสงบ มีเศรษฐีผู้หนึ่งซึ่งเป็นที่รักและนับถือของชาวบ้าน นอกจากจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแล้ว ไม่ว่าชาวบ้านคนใดจะมีเรื่องเดือดร้อนหรือขัดสน เศรษฐีก็พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เศรษฐีผู้นี้มีบ่าวรับใช้ใกล้ชิดคนหนึ่งที่ทำงานมานานหลายปี ชื่อนายจันบ่าวรับใช้คนนี้เป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลม ทั้งยังเป็นที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน การจัดการค้าขาย หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน วันหนึ่ง เศรษฐีกับนายจันได้ออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เพื่อดูพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชผักเพิ่ม ที่จะนำมาค้าขายในตลาดใหญ่อีกไม่กี่วันข้างหน้า ทั้งยังให้สัตว์หลากหลายชนิดได้มาพักพิงอาศัย
วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การชมสวนเหลือเกิน เจ้าว่าจริงไหมจัน จริงดังที่ท่านว่าครับ
ในขณะนั้นมีกิ้งก่าตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ พอมันเห็นเศรษฐีก็ลงจากต้นไม้มาหมอบที่พื้นแล้วทำการผงกหัวอยู่ไปมา เศรษฐีแลเห็นกริยาของกิ้งก่านั้นก็เกิดความสงสัย จึงได้เอ่ยถามกับนายจัน
จันเอ๋ย เจ้าดูกิ้งก่าตัวนั้นสิ มันทำอะไรของมันกัน